โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NO สาระมีเหมือนเดิมนะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับการหารายได้ออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเติมสายฟรีนะครับ วันนี้ก็มีแพลตฟอร์มดีๆนะครับ ในการหารายได้เสริมนะครับ วันนี้เราไปดูกันครับ นะครับ แพลตฟอร์มเกี่ยวกับการตอบแบบสอบถามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมก็ได้นะครับ แอปนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับคร่าวๆนะครับ หน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็จะมี แพลตฟอร์มให้เราเชิญเพื่อนนะครับ ตอบแบบสอบถามเติมเงินนะครับ อันนี้สามารถเติมได้นะครับ เติมเงินนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ตรงคะแนนเครดิตปัจจุบันนะครับ เราจะได้เริ่มต้นนะครับ ในการสมัคร หกสิบ คะแนนนะครับ คะแนนตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้เติมเงินนะครับสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้คะแนนตัวนี้นะครับ ในการเป็นค่าธรรมเนียมในการถอนนะครับ อันนี้จะเป็นของ ไปดูนะครับว่า ของมันจะมีการลงทุนอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไปที่อัปเกรดนะครับ มันจะมีนะครับ ของเรานะครับ ถ้าเราสายสายฟรีนะครับ จะ VIP ศูนย์นะครับ VIP ศูนย์เนี่ยจะมี ให้เราทำแบบสอบถามนะครับ วันละสี่ สี่งานนะครับ แล้วก็ รางวัลเนี่ยได้ ศูนย์จุดห้า ยู เอส นะครับ รายได้วันหนึ่งก็สอง ยู เอส นะครับ รายได้ต่อเดือนคือ หกสิบ นะครับ ถอนขั้นต่ำนะครับ อันนี้นะครับ แพลตฟอร์มนี้ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถอนขั้นต่ำนะครับ แล้ว แล้วก็เราก็เข้าไปดูครับ แล้วก็ VIP หนึ่งนี่คือต้องเติมเงินนะครับ คือ ห้าสิบเก้า ยู เอส นะครับ เรากดเข้าไปดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วันละห้างานนะครับ งานละหก ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด นะครับ วันหนึ่งก็ สามถึงสี่ ยู เอส นะครับ เดือนหนึ่งก็ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้ สำหรับสายอยากเติมนะครับ แต่สำหรับผมก็คือเป็นสายฟรีไปก่อนนะครับ เอาเก็บเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับ ตรงนี้ตรงแบบสอบถามนะครับ นี่ครับ มันจะมีบอกเลยครับเนี่ย ศูนย์จุดห้า ยู เอส นะครับ วันหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น VIP ศูนย์ก็คือสายฟรีนะครับ ทำได้สี่งานครับ ก็เราก็กดทำไปเรื่อยๆนะครับ สี่งานครับ สี่งานปุ๊บพอทำเสร็จเนี่ย เราจะได้ตรงนี้ด้วยนะครับ เราจะได้ตรงนี้ด้วยนะครับ เครดิตปัจจุบันนะครับ มันจะได้วันละ หนึ่ง หนึ่งคะแนนนะครับ เราต้องใช้หนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ในการถอนค่าธรรมเนียมนะครับ เราต้องทำให้ได้หนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ผม ก็ประมาณ ประมาณสี่สิบวันนะ เพราะว่าของเดิมนะครับ เขามีให้เราหกสิบนะครับ แล้วเราทำครบเดือนเนี่ย มันก็จะได้เป็นเก้าสิบ แล้วอีกสิบวันก็เป็นสี่สิบก็จะเป็นครบร้อยนะครับ ส่วน ส่วนสรุปคือเราต้องทำสี่สิบวันนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ สายฟรีนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากครับ ทำแค่วันหนึ่งไม่ถึงสอง สองนาทีนะครับ สี่งานนะครับ แต่สอบถามนะครับ สี่งานไม่ถึงสองนาทีนะครับ อันนี้วันนี้ผมไม่ได้กดให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของเขานะครับ แล้วก็ แล้วก็มาดูความพิเศษของเขานะครับ อันนี้แอปนี้นะครับ สายฟรีก็ทำได้นะครับ ตำแหน่งงานครับ อันนี้นะครับ ถ้าเราเกิดเราเราชวนเพื่อนนะครับ เก้าคนนะครับ เราจะได้เงินเดือนด้วยนะครับนี่ครับ เงินเดือนนะครับสามร้อยนะครับ แต่ว่าเพื่อนที่เราเชิญเนี่ย เขาต้องทำงานด้วยนะครับ ถ้าเราเชิญแล้วเขาไม่ทำอะไรเนี่ย เราก็จะไม่ได้นะตัวนี้นะครับ เขาต้องทำด้วยนะครับ อย่างน้อยสามวันนะครับ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสามอย่างน้อยสามวันนะครับ ถึงเราจะมีเงินเดือนตรงนี้นะครับนี่ครับ เงินเดือนก็จะยิ่งเราเชิญเยอะแล้วมันก็จะได้ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแอปใหม่นะครับ เป็นแพลตฟอร์มใหม่นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มทำนะครับ แต่ว่าสายฟรีนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ อันนี้เราก็มาดูของฉันนะครับ ปึ๊บ อันนี้ผมทำมาแล้วนะครับ ทำได้ประมาณสามสี่ห้าวันนะครับ ได้สิบ ยู เอส นะครับ ถอนนี่แล้วมาดูเอ่อ มาดูการถอนดีกว่านะครับ ว่าเราต้องใช้อะไรนะครับในการถอนนะครับ อันนี้เป็น ไปดูหน้าแรกนะครับ คู่มือนะครับ อันนี้นะครับ วิธีฝากถอนนะครับ อันนี้ฝากถอนด้วย USDT นะครับ เครือข่าย TRC ยี่สิบ นะครับ น่าจะเป็นของ Binance Satang Pro ว่าน่าจะมีนะครับ เพราะ ส่วนใหญ่มันจะมี TRC ยี่สิบ หมดนะครับ แต่ละแพลตฟอร์มนะครับ อันนี้ครับมาดู เดือนหนึ่งนะครับ ถอนได้สองครั้งนะครับ ค่าธรรมเนียมการถอนนะครับ วี พี ศูนย์ ก็คือสายฟรีของเรานะครับ ค่าธรรมเนียมคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติเราทำรายได้ไป หนึ่งร้อย ยู เอส นะครับ เราก็จะได้แค่ สี่สิบ นะครับ เพราะจะหักค่าธรรมเนียมไป สี่สิบ นะครับ ส่วน วี พี หนึ่ง สายเติมนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อย ก็ถอนได้ ห้าสิบ เหมือนกันนะครับ อันนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่า วี พี ศูนย์ อย่างเราเนี่ยครับ มันต้องเก็บคะแนน เครดิตตรงนั้นนะเดี๋ยวให้ครบร้อยคะแนนนะครับ ถึงจะถอนได้นะครับ แต่ตั้งแต่ วี พี หนึ่ง ไปนะครับ เขาจะไม่จำกัดเครดิตนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีศูนย์ถึงหนึ่งร้อยคุณก็ถอนได้ทุกวันนะครับ เดือนละสองครั้งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทุกบัญชีนะครับ ต้องมี ห้าสิบ USDT นะครับ ในการถอนแต่ละครั้งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ง่ายๆครับ แค่ กดเข้าไปทำแบบสอบถามนะครับ ถ้าคุณ สายเติมก็ วี พี หนึ่ง นะครับ นี่ได้ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ วี พี สอง นะครับ ก็ได้ หนึ่งจุดสอง นะครับ สายเติมก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับ <laughs> ยังไม่เติมนะครับ เพราะว่าเราเป็นสายฟรีนะครับ <laughs> ทำไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ครับ ไอ วี พี หนึ่ง วี พี สอง ก็จะมีบอกราคานะครับว่าคุณจะอัปเกรดเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ก็ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ผมก็เพิ่งจะเริ่มทำเหมือนกันนะครับ เป็นแบบแพลตฟอร์มแบบสายฟรีไปก่อนนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ